มึงผู้ชายชอบมึงเยอะไหม
พอตัว
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
แต่ความแม่กูแบบเป็นบ้าบ้าบ้า ทำไม
เฮ้ยแบบคิวสาม
หมดเวลา
เฮ้ย
เขาว่าเขารู้ว่าคืออะไรเขารู้เขาว่าเขาก็รู้
แต่เขารู้ใครรู้แล้วก็ตอบเลยมึงเล่นแบดตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
Baby, good you got the Benjamin. Say, shawty wanna fuck me, give me sloppy, make it spin, make it drop.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องชิสากันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เรามีเกมจะมาเล่นกับเพื่อนๆก็คือ
คำต้องห้าม ไปฟังกติกากันเลยค่ะ
กติกาคือทุกคนจะมีคำติดอยู่บนหัว ใครพูดคำนั้นจะโดนปรับแพ้ทันที โดยจะเล่นกันทั้งหมด 4 รอบ รอบละ 3 นาที ในแต่ละรอบ ใครอยู่รอดได้ 1 คะแนน ใครเดาคำที่อยู่บนหัวถูกได้ 1 คะแนน ใครฆ่าเพื่อนให้พูดคำที่อยู่บนหัวได้อีก 1 คะแนน และคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดจะถูกลงโทษ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลย โอเคทุกคนปิดตาค่ะ เริ่มได้
เดี๋ยวได้ยังอ่ะ
หนึ่งจับเวลา
ทันละ
หนึ่งสองสาม
พี่มีแฟนยัง
ไม่มี
จริงเหรอ
ทำไมไม่มีแฟน
ทำไมถึงไม่มีแฟน
ชอบอยู่คนเดียวเหรอ
อืม
โสดแล้วเบื่อไหม
ไม่เบื่อ
ทำไมอ่ะ เลิกกับแฟนเก่า
ว่า
แฟนเก่า
แฟนเก่าก็แค่แก้วที่แตก ไม่ประกอบมาแดกให้มันบาดปาก
ตายแล้วค่ะเอาลงค่ะเอาลงค่ะ
ไอ้แบมทำไมถึงไม่มีแฟน
เพราะว่าโสดค่ะ
เพราะอะไรอ่ะทำไมถึงอยู่เป็นโสด
เพราะว่าโสด ก็โสดไง เฮ้ยพิมพ์ตายแล้ว พูดคำว่าทำไมถึงอยู่เป็นโสด
เป็นโสดทำไม กูไปให้เศร้าเหงาสวง
ทำไมเกมเร็วจังอ่ะชอบทำอะไร นี่พร้อมรับบทลงโทษหรือยัง
อืม
ทำไมคะ ไม่ ยังไม่ตอบคำถามเลย
ไม่ตอบก็ได้เบอร์ต้องตอบถามว่าอะไรนะ
แบมได้2คิวค่ะ มาถามอะไรก็ได้เลยทำไมถึงพร้อมรับบทลงโทษหรือยัง ทำไมคะ
ไม่อยากเต้นไม่อยากเต้น ไม่หรอ
ไอ้แบมเขาว่าอะไร
คือเวลาใครใช่ไหม ไม่มีใครใบ้เลยอ่ะ แฟน
แฟน
อุ้ยอุ้ยแบบคิวสาม แต้ม
อ้าวลืมตาได้
เกตคิดว่าแบบพิมพ์เรียนเก่งไหม
ปกติอะเฮ้ยทำไมอ่ะจะว่าพิมพ์ไม่ฉลาดหรอพิมพ์ฉลาดไหม
พิมพ์ฉลาด
พิมพ์ฉลาดไหม
เป็นอะไรอ่ะ
ว่า เนี่ยเฮ้ยหลงตัวเองอ่ะ หลงตัวเองอ่ะ
อะไร
มึงเป็นบ้า
ไม่
แล้วเมื่อกี้หัวเราะอยู่คนเดียวมันบ้า
ไม่เพราะว่าตอนแรกฉันคิดว่าคำนั้นเป็นคำของ
มึงรู้จักปุ๊กกะปิ๊กไหม
อ้วน
เออทำไมอ่ะรู้จักเหรอ
I know I know
I know
I know you want me, you know I want.
กูได้คะแนนดิ
I know
เฮ้ยมันได้แล้วอ่ะ
แบม แบม
ฮะ
รักเขาไหม
เออ
ทำไมอ่ะ
เออเพราะว่าแกฉลาดเกินไป
อ๋อโอเค
แล้วมึงว่าแบมฉลาดปะ
พูดดีๆนะพูดดีๆ
ฉลาดฉลาด
มึงเป็นบ้าอะไรเป็นไร เป็นไร
ก็ดีใจ ว่านะ เราพยายามจะให้มึงพูดออกมา
ไม่อ๋อตามสบายตามสบาย
เมื่อกี้เขารู้แล้วเขา
แล้วเดี๋ยววันนี้กินข้าวก่อนเลย
แบมตาย
เดี๋ยววันนี้กินข้าวก่อนเลยเดี๋ยววันนี้กินข้าวก่อนเลย
แบมพูดพยายาม
แบมพูดบ่อยมาก
บาย
เขาไปกันได้ จริง
แบมพูดว่าแบบเหมือนถ้ากูแบบมึงเป็นบ้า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  ทำไม
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่เร็วๆนับถอยหลังนับถอยหลัง
พูดยาว
นับถอยหลังสอง
บ้า
ถูกต้อง
คิวได้กี่คิวสองคิวก็คือคิวกูแล้วก็ชนะ
กูถามเอง
คิวกูด้วยไม่รู้ใครคิว
กูคิวค่ะกูคิว
ๆก็คือได้1 คะแนนเหรอ
เฮ้ยไม่คิวพิมพ์
อ๋อมึงอ่ะคิวพิมพ์แล้วกูอ่ะคิวมึง
ใช่
แบมได้หนึ่งกูได้สอง
โอเคหลับตาได้
เอายัง
โอเคลืมตาได้เริ่ม
อุ้ย มึงคิดว่ามึงเป็นคนยังไง เร็วๆตอบเร็ว
ตลก
จริงเหรอ
คิดว่าตัวเองสวยไหม
จิวสวยปะ
ปกติ
จิวสวยปะ
แล้วเขาสวยไหม
สวยไหม
เขาสวยไหม
มากอยู่
แล้วจิวน่ารักปะ
น่ารัก
จริงเหรอมึงคิดว่ามึงน่ารักไหมอุ๊ย
ได้อยู่นะมึงว่ากูได้ปะ แต่พูดแบบนี้กูได้ไง
มึงคิดว่าเกณฑ์น่ารักไหม
พี่ว่าปั้นเก่งไหม
มึงคิดว่าเกณฑ์น่ารักไหม
มาก
จริงเหรอ แล้วคิดว่ามันสวยปะ
สวย
เฉยเฉย
มึงคิดว่าพิมสวยไหม เร็ว
ตอบดีๆนะเกต
เออพูดดีๆกัน
ก็ น่ารัก
อ๋อ
มึงรู้จักเพลงของอันนั้นปะ นักร้องอ่ะเขาชื่ออะไรแล้วนะ
เพลงก็ต้องของนักร้องไหม
ที่ร้อง
ที่เขามีเขี้ยวอ่ะ
อ๋อ
ชื่ออะไรแล้ววะมึงนึกออกปะ
เออชื่ออะไรวะ
ที่ร้องแบบไทยๆอ่ะ
เออ
ที่เขาตีระนาดด้วยอ่ะ
เออเออเออ
ตีระนาด
ใช่ ที่เขาเป็นนักร้องไทย
เก่งปะมึงเก่งปะ
เออใช่
ใช่ไหมเก่งใช่ไหมอ๋อเออเออ
อ๋อ
แล้วมึงทำได้ปะ
ได้อยู่ ได้อยู่
มึงผู้ชายชอบมึงเยอะไหม
พอตัว
เฮ้ย ทำไมอ่ะเพราะว่า
ล้อเล่นล้อเล่น
เขาชอบเพราะอะไรเพราะอะไรเอ่ยเก่งงี้หรอ
เก่ง
มึงยิ้มเก่งปะเอ้า ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ
แต่มึงยิ้มอยู่นะ
ไม่ชอบยิ้ม
มึงยิ้มอยู่นะ
เก๊กอยู่
15 วิสุดท้าย
แล้วเก๊กทำไมอ่ะ
เอ้ยใบคำบนหัวให้หน่อยตา
โอ้ ย
แล้วถ้าสมมติว่าแบบมีแฟนอ่ะแฟนอ่ะชมมึงว่าอะไรบ้างแบบ
อยากฆ่าใครสักคน
ตัวสูง
แล้วไงอีก
น่ารัก
อ๋อแล้วอะไรอีก
แค่นั้นเหรอ
ตัวขาว
อืมแล้วอะไรอีก
อืม
เฮ้ย
เอ้ยแบบน่าสัก
ก็ประมาณนั้น
ขนตาขนตา
รอบนี้
หมดเวลา
เอ้
เฮ้
ย
ย
เขาว่าเขารู้ว่าคืออะไร
เอาเขารู้เขาว่าเขาก็รู้
แต่พูดเลยใครรู้แล้วก็ตอบเลย
สวย
ถูก
เก่ง
ถูก
yes
มันง่ายอ่ะอันเนี้ย
ไม่
อะไรดีอ่ะ
ผิด
อุ้ยข้ามเลย
ว้าย
ได้เหรอ
เยอะ
น่ารักพูดเยอะมากเลยน่ารักนี้ของไอพี่หมอใบชัดมาก
จริงขอบคุณนะ
ได้ไหมอ่ะ
เหรอ
อยากชนะด้วย
เอายัง
เปิดตาได้
ไปดูหน่อย
อ๋อ
เริ่ม
มึงแป๊บนึงแป๊บนึงเล่นเกมเร็วเล่นเกมเร็วเล่นเกมเร็วชอบกินผักไหม
ไม่
ชอบกินผักไหม
ชอบ
ชอบเหรอมึงชอบกินอะไรบ้าง เร็ว
ผักบุ้ง
อืม
แล้วเกตไม่ชอบกินอะไรบ้าง
ใช่ใช่ใช่พิมพ์ได้
ขอโทษนะอ้วนนะ
พี่ไม่ชอบ NCT ใช่ไหม
อืม
อืม
มึงเล่นแบดตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
Baby, good, you grab the Benjamins. Hey, shawty wanna fuck me, give me sloppy, make it spin, make it.
เอาอีกแล้วแต่ว่า
ไม่คำในหัวให้หน่อยตา
อยากฆ่าบ้างอ่ะ
เราไม่อยู่กันจนจบเลยไง
เออ
อะไรอ่ะ
พูดมา
อยาก
ชอบบนหัวแบบไหน
ฆ่าบ้างได้ไหมนี่เรายังฆ่าได้อีกไหมเราไม่มีสิทธิ์แล้วใช่ไหม
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเงียบเลยค่ะคนที่ตายแล้วไม่มีสิทธิ์พูดค่ะ
พูดเร็วพูดเร็ว
ไม่เอามึงถาม
อืมมึงชอบเสื้อผ้าแบบไหน
สี่
ว้าวแล้วเที่ยวบ่อยปะ
สุดๆทุกตอนที่อยากเที่ยว
เที่ยวตอนไหนบ้าง อ๋อ
อุ้ยเสียวหลุดอะเขาว่า
พูดเร็วพูดพูด
แล้วมึงชอบเที่ยวปะ
อืม
แล้วมันต่อดิกลัวมึงกลัว
ไม่ชอบ
อย่ากลัวแบมอย่ากลัวสู้
สู้
ไม่ชอบ
แล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ยากอ่ะ
เร็วเร็ว
ของแบมยากอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
นึกไม่ออกมึงถามกูเลยก็ได้
1 นาทีสุดท้าย
กินข้าวกับอะไรวันนี้แล้วจะกินกับอะไร
ไม่รู้
ชอบกินอะไรเผ็ดๆไหม
สุด
จริงเหรอแบบเผ็ดแบบไหนอ่ะ
ๆมาก
โอ้
อุ้ยมันคือคำว่าอะไรอ่ะรู้สึกพูดไปเยอะมากเลยมันไม่พูดจริงเหรอ
แบบชอบแบบเผ็ดมากเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ เราชอบกินอย่างอื่นไหม
อืม
อะไรอีกแบบอย่างเช่นอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
แล้ว
ชาบูหมูกระทะ
ร้านไหน
ร้านที่อร่อย ไม่ถามเลย ของแบบยากเนาะ อะไรดีอ่ะ
ก็แปลว่าไม่ตายไงอย่ามั่นเนาะ
ก็ไทยไม่ได้อยู่ดี
อย่ามั่นเนาะแบม
กูไม่รับเต้นก็ดีใจแล้วค่ะนิดนึง
แรงมาก
แล้ววันนี้ว่ากูสวยไหม
ไม่เข้าหัว
อุ้ย
ไม่ได้เหมือนกัน
แล้วเดี๋ยววันนี้จะไปไหนเสร็จงาน
ดินเนอร์
หมดเวลา
กับใคร
เชี่ยยากอ่ะนึกไม่ออกเลยอ่ะเอาถ้าเดี๋ยวกูไปมึงแต่ว่ามึงต้องไปกูด้วย
โอเคโอเค
ไม่เอา
โอเค
ไม่มันได้เราดิวกันไง
โอเคโอเค
เป็นคำอุทาน
เขาห้ามมีคำหยาบ
เฮ้ยเป็นคำหยาบ
เซนเซอร์
ตี ไม่ผิดแล้วผิดแล้ว
เป็นคำอุ้ยเป็นคำที่มึงชอบพูดบ่อยแบบเผลอพูดอ่ะ
ยาก เผลอพูดเหรอ
เออแบบเป็นคำที่มึงติดปาก ไม่รู้อ่ะ
คำหยาบเหรอ
ไม่ใบแล้วไม่ใบแล้วไม่ใบไม่ใบแล้ว เฮ้ยแล้วใครมันจะพูดวะเออ พูดเออ 3 2 1ตอบต้องตอบต้องตอบต้องตอบเดาเลยเดา
ไม่รู้จริง เลิศ
ไม่
ไม่อ่ะแบบอ๋อ
แบบ
อีแบบพูดเป็นร้อยรอบ
ปกติมึงพูดแบบบ่อยมาก
จริงเหรอ
เมื่อกี้แบบพูด
ของโคกี้หรือเปล่า
แบบว่า แบบ
ไม่มึงพูดว่าแบบบ่อย
ของโคกี้คือ like
อุ้ย เฮ้ยโคกี้ดูนะว่าเป็นคนแบบนี้
สนุกอ่ะ ชนะแบบในคะแนนหนึ่ง
เฮ้ย แต่ว่าเก็ตน้อยกว่าพิมพ์ดีคะแนน
ทำไมอ่ะเมื่อกี้ใคร
เพราะพิมพ์คือเก็ต ถ้าเกิดพิมพ์มากกว่าเก็ต1คะแนน
นับก่อนดินับก่อนดินับก่อน นับก่อน
เก็ตทุกคนคะ
ไม่ต้องโดนเตะไม่ต้องโดนเตะ
เก็ต
ไปดูบท ลงโทษเลยไปดูเลย
โดนเต้นแน่
ไปดูบทลงโทษค่ะ
แจ็คเป็นคาวบอย
เล่นถูกไหมเนี่ย
ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย
เอาตลกอีกเอาอีก
คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
นี่มันสไปเก่านี่หว่า
แรงมาก เอาตลกอีก
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับ
คำต้องห้าม
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับเกมคำต้องห้ามในวันนี้สนุกกันไหมคะ
สนุกมาก
ก็ใครที่ชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก IG เพื่อนๆทุกคนเลย
แต่ไว้ตรงนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย